สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
สวนวังจันทร์ ซึ่งคณะของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนวังจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าคณะของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาเป็นยังไง หรือว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนประจำมณฑลพิษณุโลก เพื่อเป็นสถานศึกษาผลิตครู เพื่อออกไปเป็นครูยังโรงเรียนต่างๆ กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงครามพิษณุโลก เพื่อเชิดชูเกียรติจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โรงเรียนฝึกหัดครูยกฐานะเป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานนาม สถาบันราชภัฏแทนคำว่าวิทยาลัยครู และในวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันมีผลให้สถาบันราชภัฏทั้ง สี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จนมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีการจัดการเรียนการสอนใน สี่ ระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด สาขา อันได้แก่ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาพละศึกษา สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาดนตรีศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาการประถมศึกษา และสาขาจิตวิทยาและการแนะแนว สอง ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู สาม ระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต ประกอบด้วย สาขาวิชาการบริการการศึกษา สาขาวิชาการวิจัยและการประเมินทางการศึกษา สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ และ สี่ ระดับปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ประกอบด้วย สาขาวิชาการวิจัยและการประเมินทางการศึกษา สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเก้า หลักสูตร ปรัชญา วิสัยทัศน์ และพันธกิจของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีปรัชญาคือ คุณธรรมนำความรู้ ผลิตและพัฒนาครูสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์คือ ผลิตบัณฑิตครูผู้สร้างนวัตกร สร้างสรรค์เทคโนโลยี และนวัตกรรมการเรียนรู้สู่สังคม โดย หนึ่ง พัฒนาระบบการผลิตและพัฒนาครู สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและประเทศ สาม ศึกษาวิจัย สร้างสรรค์ ส่งเสริม และถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาสู่ท้องถิ่นและประเทศ สี่ บริการวิชาการและสร้างเครือข่ายทางการศึกษากับท้องถิ่นและประเทศ ตลอดจนสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ห้า ส่งเสริมสร้างสรรค์ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นให้บัณฑิตมีอัตลักษณ์คือ รอบรู้วิชาการ เชี่ยวชาญการสอน ใฝ่รู้สู้งาน มีจิตวิญญาณความเป็นครู
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยค่ะ
ผู้บริหารคณะครุศาสตร์นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนสาร เพ็งพุ่ม คณบดีคณะครุศาสตร์ อาจารย์ ดอกเตอร์บุญส่ง กวยเงิน รองคณบดีฝ่ายนโยบายและแผนพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พัชราวลัย มีทรัพย์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและการวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพงษ์ กมุกมกุล รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและกิจการพิเศษ อาจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ สยมภูวนาถ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณลักษณะนักศึกษา อาจารย์ ดอกเตอร์ภนุมาศ หมอศิลป์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายนวัตกรรมการเรียนรู้ อาจารย์สุภัตรา กลมกิ้ง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู อาจารย์ธีรพัฒน์ พุ่มพลอย ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษา และนางสาวนิภา ชื่นทองมอน นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พวกเราเนี่ยก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รู้จักกับคณะเรามากขึ้น และเรานะคะในฐานะที่เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์เนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่นะคะไม่ใช่แค่สถานที่เรียนค่ะ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นครูที่มีหัวใจเพื่อศิษย์ค่ะ ถ้างั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกันไปก่อน สวัสดีค่ะ